ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้นะครับพบกับช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ หลังจากม่อนเสร็จภารกิจงานประจำของตัวเองแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยม่อนจะขับรถไปหาลุงน้อยนะฮะปลากดคังนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าวันนี้ลุงน้อยปลากดคังจะให้ม่อนไปทำอะไรนะครับผมแล้วไม่รู้ว่าลุงน้อยจะให้อะไรม่อนหรือเปล่านะครับติดตามชมกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้มีคลิปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับผมแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องด้วยนะครับผมกับช่อง Mon Channel สบายๆนะครับผมกับอีกหนึ่งช่องนะฮะก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปบ้านลุงน้อยปลากดคังกันนะครับว่าวันนี้เขาจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่านะฮะไปชมกันเลยนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับม่อนนะครับได้เข้ามาอยู่บ้านลุงน้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับลุงน้อยนัดม่อนมานะฮะไม่รู้ว่าลุงน้อยจะมีอะไรให้ม่อนหรือว่าให้ให้ม่อนดูอะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะ เราเข้ามาดูขออนุญาตถอดแมสก่อนนะครับเพราะว่าเราสองคนทางด้านลุงน้อยแล้วก็ทางม่อนนะครับได้ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วปลอดภัยนะครับกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาถามลุงน้อยครับสวัสดีครับลุงน้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงน้อยกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
เนี่ยเตรียมปลาดุกว่าจะไปวันพรุ่งนี้ใช่ไหม วันพรุ่งนี้จะวันเดี๋ยวอันเนี้ยไปกำแพงเพชร
อ๋อ
ไปลงเบ็ด
วันนี้เดินทางวันนี้เดินทางไปกำแพงเพชรครับแล้วจะไปลงเบ็ดเหรอครับ
อ่าจะจะเดินทางไปกำแพงเพชรลงเบ็ด
วันนี้เอาน้องส้มไป
เอาเอาน้องส้มไป
โอ้สุดยอดเลย
น้องส้ม
แล้วจะเอาเรือไปกี่ลำครับลุง
<laughs> ลำเดียวลำเดียว
เรือลำเดียวเลย อือหือ
ลำเดียวเบ็ด ร้อยห้าสิบกว่าหลัง
ดูครับ เอฟ ซี นี่ครับ เบ็ดครับร้อยห้าสิบครับผม นี่ครับดูเห็นกันเลยนะครับผมวันนี้นะฮะม่อนได้มาเที่ยวบ้านลุงน้อย นะครับผมแล้วก็นี่มาดูการเต็มตัวนะครับเพราะว่าวันนี้ลุงน้อยจะเดินทางไป นะครับผม
วันนี้ไปกำแพงเพชร
อืมแล้วเดี๋ยวคอยดูกันนะครับผมในคลิปลุงน้อยเนี่ยจะได้ปลากี่ตัว
เราไปลุ้นกันเนาะ
อ่า ไปลุ้นกันที่ช่องลุงน้อยด้วยนะครับผมอืมสุดยอดเลย
ลุ้นกัน วันนี้ก็
และนี่ลุงน้อยก็เอาอุปกรณ์อ่าทำกับข้าวไปด้วยเลยพร้อมเลย
เอาไปทำไปไปนอนโน่นคืนหนึ่ง
อื
พรุ่งนี้เราก็ลงกันตอนเช้า
ม อือหือ
วันลืนนี้เราก็กลับบ้าน
อืมโอ้โห สุดยอดสุดยอด
มันก็คือว่าเราไปไปวันนี้ไปก็ไปคนเดียวนะครับ
อือหือ ลุงน้อยไปคนเดียวอีกแล้วครับ เอฟ ซี ไปคนเดียวอีกแล้วครับท่านนะฮะ ทุกคลิปนะฮะ ค่อนข้างที่จะเห็นลุงน้อย อ่า เดินทางคนเดียวนะครับผม
วันนี้ไปคนเดียวนะครับ
อืม แล้วในตู้เย็นอะไรครับลุงน้อย
โอ้ตู้เย็นไว้ขังปลาวันพรุ่งนี้
อ๋อ เออ ใช่ เอาไว้ขังปลาตัวใหญ่
เราต้อง มาขังปลาตัวใหญ่
ใช่ใช่ใช่
เรา ก็เราไปลุ้นกันว่าจะได้ตัวใหญ่กี่ตัว
ใช่ จะได้กี่ตัว แหม จังหวะมอนมานี่ก็ลุงน้อยกำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัวอยู่เลยนะครับผมว่าจะเดินทางไป อ่า ที่กำแพงเพชรไปหาปลา สุดยอดวันนี้เอาน้ำส้มไปด้วย เอาน้ำส้มไปด้วยครับ สุดยอด ดูเขา นี่ ดูครับลุงน้อย
ครับ
นี่ครับ สุดยอดเลย สุดยอดเลย
วันนี้เอาน้องส้มไป
อืม
นะครับวันนี้ก็ มา
อ่า เรามาดูน้องส้มกันแล้วก็ลุงน้อยนะครับผม
น้องส้ม นะครับใครบอกว่าน้องส้มเอาไปไหนบอกยังอยู่นะครับน้องส้ม
อ่า
ยังอยู่นะครับ
แสดงว่ามี เอฟ ซี ถามลุงน้อยเยอะมากๆเลยใช่ไหมฮะ
ถามบอกนะว่าเยอะๆมากๆเลย
อ๋อ
บอกว่าทำไมไม่เอาน้องส้มมาบอกน้องส้มแก่แล้วอยู่บ้านไม่ได้แก่แล้วมันงอแง เขาจะงอแงท่านผู้ชม
<laughs> น้องส้ม น้องส้มงองแงนิดนึงครับ
งอแง
เออ
วันนั้นบอกหนูกัดสายไฟถ้าไม่เนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยว
<laughs> หนูกับสายไฟอีกอะ นี่แหละครับ เดี๋ยวลุงน้อยเขาเอาให้ดูนะครับผม
นะครับก็วันนี้ก็ จะ มา
ครับ
เซอร์ไพรส์นะครับวันนี้ก็ขอให้ ลุงน้อยก็ขออวยพรให้น้องม่อน
อะไรครับลุงน้อย
อ่าว่าถือว่าเป็นวันเกิดน้องม่อนนะนะ
เฮ้ย จริงดิ
วันนี้วันเกิด
เดี๋ยวผมถาม
น้องม่อนนะครับก็ลุงน้อยก็
ผมถามก่อนครับว่าลุงน้อยรู้ เอ่อ รู้ได้ไงครับเนี่ย
ก็ลุงน้อยก็ดูใน YouTube
อ๋
ใช่ไหมว่าเออ
อ
ก็เหมือนคนคนทุกคนก็มาให้วันเออเฟซบุ๊กของลุงน้อยก็เหมือนกันืโอ้ลุงน้อยยังไม่รู้เลยวันนี้วันเกิดแต่ว่า
อืม เฟซบุ๊ก อ ม โอ้โห
YouTube บอกแล้วโอ้โหสุขสันต์วันเกิดวันเกิดใครวะอ๋อเรามาดูวันที่ยี่สิบใช่ไหม
โอ้ เออวันที่ห้าครับ
ว่า
วันที่ห้าห้ากันยา
อ่าวันที่ยี่สิบเป็นของลุงน้อยใช่ไหมเออวันที่ยี่สิบเนี่ย
อ๋อเออ เออ ใช่ ใช่ใช่ วันที่ยี่สิบ เพราะว่าเออ เราเพิ่งอันนั้นกันไปเออใช่ใช่
เออเราเราไปก็เออใช่นะวันนี้ก็มาดูอ้าวนี่น้องม่อนนะวะอ๋อ
อ่า อืม
วะ วันนี้วันที่ห้าก็ขอให้น้องม่อน
โอ
มีแต่ค้วามสุขความเจริญทุกอย่างทุกอย่างนะ
ครับ
ทำอะไรเจ๋งๆรวยๆเฮงๆ
รวยรวยครับ
ขอให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับทำอะไรให้นิ่ง
อือหือ
มั่น
ครับ
แน่ใจแล้วปล่อยได้เลย
อืม โอ้เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับผม
ความสำเร็จ
เอฟ ซี ครับ ผมไม่รู้เลยนะครับว่า โอ้ลุงน้อยวันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆ ต้องขอขอบคุณลุงน้อยมากจริงๆครับผมบอกตรงว่าตั้งแต่ที่วันแรกที่เจอลุงน้อยนะฮะ
ครับครับ
แล้วก็ได้มาสัมภาษณ์ลุงนะครับผม ได้มาดูวิถีชีวิตของลุงน้อยนะฮะในการทำมาหากินนะครับ สุดยอดเลย โอ้โห วันนี้เป็นวันที่ผมว่าขอบคุณลุงน้อยมากเลยนะครับผม แล้วก็อยากให้ช่องไม่ว่าจะเป็นช่องลุงน้อยปลากดคังนะครับ แล้วก็ช่อง Mon Channel Knowledge เติบโตไปพร้อมๆกันนะครับผม ต้องขอขอบคุณลุงน้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะ โอ้โห เซอร์ไพรส์มากๆเลย ผมผมก็นึกว่าลุงน้อยโทรมาว่ามีอะไร อ๋อ โอ้ยพรวันเกิดให้เราครับผม
อืม
ขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าครับ Mon Channel Knowledge นะครับผม คลิปหน้านะฮะ โปรเจกต์ใหญ่นะครับผม
อ่ามีลุงน้อยมีเซอร์ไพรส์อีก
มีเซอร์ไพรส์อีกใช่ไหมครับ
แต่ยังไม่บอก
ยังไม่บอก
อืมว่าใครจะมา
อ่านี่นี่
ง่า ย รอ
นี่
วันเสาร์ไหนเราไม่รู้
อ่า
ว่าใครจะมาลุงน้อยยังไม่บอก
นั่น แสดงว่าลุงน้อยมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ ติดตามกันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องลุงน้อยปลากดคังนะฮะ ช่อง Mon Channel Knowledge นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าลุงน้อยจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับผม บอกกันเกริ่นได้ไหมครับ
โอ้ยตรงนี้
<laughs> ไม่ได้เลยมันคือความลับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนาะ
มันคือความลับ
ไม่ได้มันคือความลับว่าเออ
โอเค
วันเสาร์ไหนเรายังไม่รู้ยังไม่บอกอะไรใช่ไหมฮะแต่ต้องมี
อืม อืม ครับ
เออมีเซอร์ไพรส์ให้กันแล้วกันเนาะอืม
อ่ะดูสิดูสิดูสิ
มีเซอร์ไพรส์ ดู
หลังจบคลิปนี้ลุงน้อยอยากจะมีอ่าอะไรฝากบอกกับ เอฟ ซี ไหมครับผม
ก็คือว่าเขาขอให้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ไอความสุขหนีโควิดให้พ้น
อือหือ
อยู่กันให้ได้
อือหือ
นะครับอยู่กันแบบชีวิตบ้านๆอย่าไปต้องไปอะไรวุ่นวายอะไรพวก
อือหือ
คือการโควิดมันก็ต้องอยู่กับเราตลอดไป
ครับ
ใช่ไหมเราก็ต้องหากินถ้ามันก็กลัวไปก็มันก็เราก็ไม่รู้จะหากินอะไร
อืม ถูกต้อง
ก็ขอให้ เอฟ ซี อยู่กันให้ได้และอย่างหนึ่งตอนนี้ก็คือน้ำใกล้จะมาแล้ว
อ่ะ
มี เอฟ ซี อยู่แถวเอ่อไอ้อะไรสมุทรปราการที่ว่าน้ำท่วม
สมุทรปราการ อ่ะ
มาบอกจะห้าวันแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะครับขอให้ท่วมแล้วบอกลุงน้อยลุงน้อยไปได้ทุกที่ไม่ว่าภาคเหนือภาคใต้อะไรขอให้บอก
อ่ะ อืม
ลุงน้อยจะเอาเรือไปช่วยแต่ไม่ใช่เรือลำนี้จะเป็นเรือลำใหญ่
อืม
จะไปถือว่าไม่ใครไม่ไปลุงน้อยไปขอให้บอกว่าเอ้ยสีน้ำท่วมนะผมจะไปช่วยทันที
อืม
โดยที่ไม่ต้องคิดคุณค่าอะไร
สุดยอดครับ
น่ะครั้งที่ว่าที่ครั้งที่แล้วที่สมุทรปราการโอ้โหมาห้าวันแล้วโอ้โหใช่ผมไปทำอะไรห้าวันแล้ว
ครับ อ
ใช่ไหมืเอาท่วมวันนั้นบอกลุงน้อยได้เลย
ม ใช่
ยังไงก็ต้องนานใช่ไหมได้อืม
มีอะไรก็แจ้งข่าวล่วงหน้า
ยังข่าวลงหน้าเออลุงน้อยจะไปทันที
แจ้งข่าวล่วงหน้าก่อน อืม
นะครับสำหรับ เอฟ ซี ลุงน้อยหรือไม่ใช่ เอฟ ซี น้อยโทรมาได้เลย
อืม
ว่าตอนนี้เราโหลำบากน้ำท่วมไปไหนไม่ได้บอกลุงน้อยมาลุงน้อยจะไป
อืม
โดยไม่ต้องคิดตังค์
อืม
ช่วยฟรี
สุดยอดครับ สุดยอด อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ช่องลุงน้อยปลากดคังนะครับ แล้วก็ช่อง Mon Channel Knowledge นะครับ ผมช่อง Mon Channel Knowledge กับช่องลุงน้อยเนี่ย เดี๋ยวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับ เอฟ ซี แน่นอนครับ เร็วๆนี้ โอ้โห ตื่นเต้นอีกแกเร็วๆนี้นะครับผมนะครับ
เร็วๆนี้นะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณลุงน้อยอีกทีนึงนะครับที่ลุงน้อยอวยพรเอ่ออวยพรวันเกิดให้กับช่องเอ่อช่องผมนะครับ
สวัสดีนะครับ
และม่อนด้วยนะครับผม แล้วต้องขอขอบคุณทุกๆอย่างนะครับ ที่ลุงน้อยนะฮะ ก็คือสอนแล้วก็บอกแล้วก็บอกวิธีการเอ่อทำหลายๆอย่างนะครับผม วันนี้นะครับก็ต้องไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ